ลองหลับตาแล้วนึกภาพตามผมนะครับ เมื่อหลายพันปีก่อน ไฟคือสิ่งล้ำค่าที่มนุษย์ต้องใช้ความพยายามอย่างมหาศาลเพื่อสร้างมันขึ้นมา
การตีหินให้ติดไฟ
การสีไม้ให้เกิดความร้อนจนลุกเป็นเปลว ล้วนเป็นงานที่ต้องใช้ทักษะ ความอดทนและเวลา แต่ก็เป็นหนทางเดียวที่ทำให้มนุษย์มีแสงสว่าง มีความอบอุ่น และความปลอดภัยจากภัยร้ายในยามค่ำคืน แต่แล้วก็มีสิ่งประดิษฐ์เล็กๆ ชิ้นหนึ่งเกิดขึ้น มันคือ ไม้ขีดไฟ สิ่งที่ทำให้การสร้างไฟกลายเป็นเรื่องง่ายดายราวกับเวทมนต์ สิ่งที่พลิกโฉมหน้าประวัติศาสตร์ของมนุษย์ไปตลอดกาล และเรื่องราวเบื้องหลังของมันก็น่าสนใจกว่าที่คุณคิดครับ ย้อนกลับไปช่วงปี พันแปดร้อยยี่สิบหก ถึง พันแปดร้อยสามสิบ การค้นพบโดยบังเอิญ เรื่องราวทั้งหมดเริ่มต้นขึ้นในประเทศอังกฤษเมื่อประมาณ สองร้อย ปีก่อนครับ ตอนนั้นตรงกับต้นสมัยรัชกาลที่ สาม ของเราพอดีครับ คุณจอห์นวอลเกอร์ นักเคมีชาวอังกฤษคนหนึ่งกำลังผสมสารเคมีชนิดต่างๆ อยู่ในห้องทดลอง เพื่อคิดค้นสิ่งใหม่ๆ ระหว่างนั้นก็มีแท่งไม้เล็กๆ ที่ใช้คนสารไปติดอยู่กับสารเคมีผสมตัวหนึ่ง พอเขาพยายามขูดมันออกกับพื้นห้องที่ขรุขระ ทันใดนั้นมันก็เกิดประกายไฟขึ้นมา นั่นคือจุดกำเนิดของไม้ขีดไฟแท่งแรกของโลกครับ ไม้ขีดของวอลเกอร์มีชื่อว่า Friction Light ที่แปลว่า แสงจากแรงเสียดทาน มันมีส่วนผสมของแอนติโมนีซัลไฟด์และโพแทสเซียมคลอเรตที่ปลาย เมื่อคุณเอาไปขูดกับกระดาษทราย มันก็จะติดไฟ แต่มันก็ยังไม่สมบูรณ์แบบครับ บางครั้งก็ติดยาก บางครั้งก็ติดง่ายเกินไป จนไฟลุกแรง และกลิ่นก็ไม่ค่อยน่าพิสมัยเท่าไหร่ โศกนาฏกรรมแห่งยุคแรกที่โรงงานไม้ขีดไฟยุคเก่า เพราะคนงานที่ป่วยเป็นโรค phossy jaw สามปีต่อมา นักเคมีชาวฝรั่งเศส ชาลโซเลีย ได้ลองใช้สารเคมีที่อันตรายกว่าอย่างฟอสฟอรัสเหลืองมาเป็นส่วนผสม และมันก็ work ครับ ไม้ขีดไฟติดง่ายขึ้น และสะดวกสบายกว่าเดิมมากจนเป็นที่นิยม แต่ความสำเร็จนี้กลับมาพร้อมกับหายนะ และลองนึกภาพตามนะครับ คนงานในโรงงานที่ต้องสัมผัสกับฟอสฟอรัสเหลืองทุกวัน พวกเขาเริ่มมีอาการป่วย การกรรไกรของพวกเขาเริ่มเน่าเปื่อยอย่างน่ากลัว จนถูกเรียกว่า โรคขากรรไกรเน่า หรือ phossy jaw ซึ่งเป็นโรคที่ทรมานและถึงขั้นเสียชีวิตได้ นี่คือโศกนาฏกรรมที่โลกต้องจดจำว่า ความก้าวหน้าทางเทคโนโลยีก็อาจมาพร้อมกับความเสี่ยงที่ไม่คาดคิด จากโศกนาฏกรรมสู่ความปลอดภัย ดังนั้นจึงมีการปฏิวัติวงการไม้ขีดไฟ โชคดีที่เรื่องราวของไม้ขีดไฟยังไม่จบลงแค่นี้ครับ เพราะในที่สุดในปีพุทธศักราช พันแปดร้อยแปดสิบสาม ก็มีการค้นพบฟอสฟอรัสแดง ซึ่งเป็นสารที่ไม่เป็นพิษและปลอดภัยกว่ามาก การค้นพบนี้คือจุดเปลี่ยนที่แท้จริงของวงการไม้ขีดไฟ การทำงานของมันแตกต่างออกไปอย่างสิ้นเชิงครับ ไม้ขีดที่เราใช้กันอยู่ทุกวันนี้ เรียกว่าไม้ขีดนิรภัย หัวไม้ขีดจะไม่มีฟอสฟอรัส แต่จะมีโพแทสเซียมคลอเรตแทน ส่วนฟอสฟอรัสแดงจะถูกผสมอยู่กับผงที่ใช้ขูดด้านข้างกล่อง เมื่อคุณขีดหัวไม้ขีดลงบนพื้นผิวข้างกล่อง แรงเสียดทานจะทำให้สารทั้งสองทำปฏิกิริยากัน และเกิดประกายไฟขึ้นมาอย่างปลอดภัย นั่นคือเหตุผลที่ว่าไม้ขีดแบบนี้ถึงจุดได้แค่บนกล่องของมันเอง แต่แค่หัวไม้ขีดอย่างเดียวก็ไม่พอครับ เราเราเคยสงสัยไหมครับว่าทำไมก้านไม้ขีดถึงไฟไม่ดับทันทีที่หัวติดไฟ นั่นเพราะปลายก้านไม้ขีดได้ถูกจุ่มในสารที่ชื่อว่าขี้ผึ้งพาราฟิน ก่อนที่จะนำไปจุ่มหัวไม้ขีด พาราฟินทำหน้าที่เหมือนเชื้อเพลิงชั้นแรกที่จะรับเปลวไฟจากหัว และส่งต่อไปยังเนื้อไม้ทำให้ไม้ขีดติดไฟได้อย่างสมบูรณ์แบบ มาดูเรื่องราวของไม้ขีดไฟในบ้านเรากันบ้างครับ แล้วในบ้านเราล่ะ เรื่องราวของไม้ขีดไฟเป็นอย่างไรบ้าง ในยุคเดียวกันที่โลกกำลังพัฒนาไม้ขีดให้ปลอดภัย ประเทศไทยเรานั้นก็เริ่มมีการผลิตไม้ขีดไฟเพื่อใช้ในประเทศเช่นกัน ถ้าใครเคยเห็นไม้ขีดไฟของคนรุ่นก่อน อาจจะคุ้นเคยกับแบรนด์ดัง ๆ อย่าง ตรากอไก่ขอไข่ของบริษัทเอเชียไม้ขีดไฟ หรือตาธงไตรรงค์และตราพระยานาคของบริษัทไม้ขีดไฟไทย สิ่งที่น่าสนใจคือ แม้เทคโนโลยีจะคล้ายคลึงกัน แต่ไม้ที่ใช้ทำก้านไม้ขีดในไทย จะเลือกใช้ไม้พื้นบ้านที่เหมาะกับสภาพอากาศ และมีความคงทาน เช่น ไม้ยมป่า ไม้มะกอก หรือไม้อ้อยช้าง ซึ่งเป็นไม้ที่มีเนื้อขาว ไม่มีกลิ่น และไม่แข็งหรืออ่อนจนเกินไปทำให้มันดูดซับสารพาราฟินได้ดี การผลิตในบ้านเราก็มีการปรับเปลี่ยนให้เข้ากับบริบทท้องถิ่น แต่หลักการสำคัญก็ยังคงเดิมคือ การสร้างสิ่งประดิษฐ์ที่ปลอดภัย และมีประสิทธิภาพสูงที่สุด
บริษัทผู้ผลิตไม้ขีดไฟรายใหญ่และยี่ห้อที่มีชื่อเสียง และเป็นที่รู้จักในระดับนานาชาติ ได้แก่ บริษัท Swedish Match Industry เอ บี ถือเป็นผู้นำและผู้ผลิตไม้ขีดไฟรายใหญ่ที่สุดของโลก พวกเขามีแบรนด์ไม้ขีดไฟมากกว่า สามสิบ แบรนด์ในกว่า หนึ่งร้อย ประเทศทั่วโลก ซึ่งหลายแบรนด์ก็เป็นที่รู้จักอย่างกว้างขวาง เช่น ThreeStars เป็นหนึ่งในแบรนด์ที่โด่งดังที่สุดในโลก โดยเฉพาะในตลาดส่งออก Swan Vestas แบรนด์เก่าแก่จากสหราชอาณาจักร เปิดตัวตั้งแต่ปีพศ สองพันสี่ร้อยยี่สิบสาม หรือคริสตศักราช หนึ่งพันแปดร้อยแปดสิบสาม Solstickan แบรนด์ไม้ขีดไฟยอดนิยมในสวีเดน ซึ่งกล่องไม้ขีดไฟมีภาพวาดสัญลักษณ์ที่โดดเด่นและเป็นที่จดจำ Redheads แบรนด์ไม้ขีดไฟที่มีชื่อเสียงในออสเตรเลียและนิวซีแลนด์ นอกจากนี้ประเทศอินเดียยังเป็นผู้ผลิตและส่งออกไม้ขีดไฟรายใหญ่ของโลกอีกด้วยเช่นกัน โดยเมืองศิวคาสีในรัฐทมิฬนาฑูเป็นศูนย์กลางการผลิตที่สำคัญ มีโรงงานผลิตไม้ขีดไฟมากมาย และส่งออกไปยังหลายประเทศ ซึ่งรวมถึงสหรัฐอเมริกา ยุโรป และแอฟริกา ผู้ผลิตรายใหญ่ของอินเดียหลายราย ก็ส่งออกสินค้าภายใต้ชื่อแบรนด์ของตนเอง เช่น Apoc Exports และ Quenker Matches ซึ่งเป็นที่รู้จักในฐานะผู้ผลิตและส่งออกไม้ขีดไฟคุณภาพสูง จากจุดเริ่มต้นที่เรียบง่าย จากความบังเอิญที่เกือบจะเป็นโศกนาฏกรรม ไม้ขีดไฟได้ผ่านการพัฒนาและปรับปรุงมาอย่างต่อเนื่อง ทั้งในด้านความปลอดภัย ประสิทธิภาพ และวัสดุที่ใช้ ทุกวันนี้แม้ว่าจะมีไฟแช็กและเตาไฟฟ้าเข้ามาแทนที่ แต่ไม้ขีดไฟก็ยังมีบทบาทสำคัญในชีวิตประจำวันของเรา ไม่ว่าจะเป็นการจุดเตาถ่าน จุดเทียน หรือแม้กระทั่งเป็นของสะสม เรื่องราวของไม้ขีดไฟ สอนให้เราเห็นว่าสิ่งประดิษฐ์ที่ยิ่งใหญ่ไม่ได้เกิดขึ้นมาอย่างสมบูรณ์แบบตั้งแต่แรก แต่มันคือผลลัพธ์ของการเรียนรู้จากความผิดพลาด การพัฒนาที่ไม่หยุดนิ่ง และการคำนึงถึงความปลอดภัยของเพื่อนมนุษย์เป็นสำคัญ หวังว่าเรื่องราวเบื้องหลังของไม้ขีดไฟ จะทำให้คุณมองสิ่งเล็กๆ นี้เปลี่ยนไปนะครับ และพบกันใหม่ในตอนต่อไป
Please click like and subscribe.